สมณพราหมณ์สูตรที่สอง ผู้รู้ชัดถึงความเกิดของอินทรีย์ห้านับว่าเป็นสมณพราหมณ์ ดูกรภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งไม่รู้ชัดซึ่งสัตทินรีย์ความเกิดแห่งสัตทินรีย์ความดับแห่งสัตทินรีย์และปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งสัตทินรีย์ ไม่รู้ชัดซึ่งวิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ ไม่รู้ชัดซึ่งปัญญินทรีย์ ความเกิดแห่งปัญญินทรีย์ความดับแห่งปัญญินทรีย์และปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งปัญญินทรีย์ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นเราไม่นับว่าเป็นสมณะในพวกสมณะ หรือเป็นพราหมณ์ในพวกพราหมณ์ เพราะท่านเหล่านั้นยังไม่กระทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์ของความเป็นสมณะหรือของความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งรู้ชัดซึ่งสัตทินรีย์ ความเกิดแห่งสัตทินรีย์ ความดับแห่งสัตทินรีย์ และปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งสัตทินรีย์ รู้ชัดซึ่งวิริยินทรีย์ สตินทรีย์สมาธินทรีย์ รู้ชัดซึ่งปัญญินทรีย์ ความเกิดแห่งปัญญินทรีย์ ความดับแห่งปัญญินทรีย์ และปฏิปทาให้ถึงความดับแห่งปัญญินทรีย์ สมณะหรือพราหมณ์พวกนั้นเรานับว่าเป็นสมณะในพวกสมณะ หรือเป็นพราหมณ์ในพวกพราหมณ์ เพราะท่านเหล่านั้นกระทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์ของความเป็นสมณะและของความเป็นพราหมณ์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ จบสูตรที่7